สมองรักความสมดุล วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความสมดุลในงานออกแบบกันค่ะ กับ 5 Minute Design Inspiration by DesignMeee
5 Minute Design Inspiration by DesignMeee เติมไอเดียความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจออกแบบกับ DesignMeee
รู้ไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยชอบความสมดุลมากๆเลยค่ะ เมื่อเรามองงานออกแบบที่จัดวางองค์ประกอบได้ลงตัวนะคะ สมองจะรู้สึกว่าสบายตาแล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้น หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าความสมดุลในงานออกแบบเนี่ยคือการที่สิ่งต่างๆนะคะ มันต้องเหมือนกันเป๊ะๆทั้งซ้ายหรือขวา แต่จริงๆแล้วนะคะ ความสมดุลในงานออกแบบกราฟิกเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ 3 รูปแบบความสมดุลที่ใช้ในงานออกแบบกันค่ะ อันที่1นะคะ สมดุลในแบบสมมาตรหรือ symmetrical balance คือการจัดวางองค์ประกอบให้เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ อันนี้ง่ายมากๆเลยเพราะว่าหลายๆท่านจะค่อนข้างคุ้นเคยกันนะ คือพูดง่ายๆว่าเมื่อเราแบ่งครึ่งซ้ายขวานะคะ หรือบนล่างเนี่ย เช่นข้อความนะคะ อยู่ตรงกลาง แล้วมีภาพหรือไอคอนขนาดเท่ากันอยู่2ฝั่ง เป็นสิ่งที่ทุกคนพบเห็นกันได้บ่อยๆ แล้วก็เข้าใจได้ง่ายเลยนะคะ ความรู้สึกที่ได้รับจากความสมดุลในแบบสมมาตรเนี่ย นั่นก็คือมันจะเป็นในเรื่องของความเป็นระเบียบดูคลาสสิกนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกน่าเชื่อถือด้วยนะ เราก็จะเห็นจากในพวก ad โฆษณาต่างๆนะคะ หรือว่างานโปสเตอร์หนังเนี่ยนะคะ มักจะใช้ความสมดุลในแบบสมมาตรบ่อยมากเช่นกัน เทคนิคการจัดวางในแบบสมดุลนะคะ นั่นคือการใช้เส้นนำสายตานั่นแหละนะ เช่นเส้นแกนกลางเนี่ยนะคะ เป็นตัวช่วยวางองค์ประกอบ เหมาะกับงานที่ต้องการสื่อความมั่นคงแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ อย่างเช่นโลโก้บริษัทนะคะ ก็จะเน้นความ balance ในแบบสมมาตร มาถึงข้อที่2นะคะ ความสมดุลในแบบอสมมาตรหรือ asymmetrical balance เนี่ยนะคะ ความสมดุลในรูปแบบของอสมมาตรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดูแตกต่างกันนะคะ แต่ว่ายังคงความสมดุลอยู่ มันจะแตกต่างจากการจัดองค์ประกอบในรูปแบบของสมมาตรที่อาจจะวางองค์ประกอบตรงกลางแล้วซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะใช่ไหมคะ ในรูปแบบอสมมาตรเนี่ยเขาจะจัดวางองค์ประกอบที่ต่างกันนะ แต่ว่ายังคงถ่วงน้ำหนักให้สมดุล อาจจะต่างกันด้วยขนาดรูปร่างการจัดวางหรือแม้แต่สีนะคะ อย่างเช่นเราจัดวางองค์ประกอบทางด้านซ้ายนะคะ ขนาดใหญ่ แต่ว่าทางด้านขวาเราอาจจะใช้สีที่มีน้ำหนักหรือแม้แต่ข้อความถ่วงทางด้านขวาไว้นะ เพื่อให้คนที่มองงานออกแบบในภาพรวมเนี่ยยังให้ความรู้สึกถึงความสมดุลนะคะ อันนี้จะเป็นในรูปแบบของอสมมาตร ซึ่งมันไม่ต้องเหมือนกันทั้งซ้ายขวาหรือไม่ต้องจัดวางตรงกลางก็ได้นะคะ สไตล์งานเนี่ยจะเหมาะกับงานที่ต้องการความแปลกใหม่นะ เช่นโฆษณาหรือว่าคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย ซึ่งคุณน้ำเองชอบการจัดวางในรูปแบบนี้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบที่ใช้บ่อยที่สุดเช่นเดียวกัน ความรู้สึกที่ได้นะคะจากการจัดวางในรูปแบบของอสมมาตรนั่นก็คือความทันสมัย สามารถที่จะดึงดูดสายตาของคนนะคะที่ชมได้แล้วก็มีเอกลักษณ์ด้วยนะคะ เทคนิคก็คือใช้ขนาดสีหรือพื้นที่ว่างในการสร้างความสมดุลนะ อย่างเช่นการวางภาพใหญ่ทางฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือปล่อยให้โล่งหน่อยนะคะ แต่ว่าใช้น้ำหนักของสีถ่วงไว้ก็ได้ แบบสุดท้ายนะคะที่อยากจะแนะนำกันนั่นคือสมดุลในแบบ เรเดียล นะคะ หรือ Radial Balance นะคะ นี่คือการวางองค์ประกอบนะคะ ให้กระจายออกจากจุดศูนย์กลางที่เป็นวงกลมเลยนะคะ คล้ายๆกับลำแสงของพระอาทิตย์นะคะ หรือว่ารัศมีของดวงดาวนะคะ ซึ่งองค์ประกอบที่กระจายออกไปเนี่ยมันจะเท่าหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่ทุกองค์ประกอบเนี่ยกระจายออกจากจุดกึ่งกลางเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เกิดความสมดุลได้ในตัวมันเองอยู่แล้วนะ ตัวอย่างงานที่เห็นกันบ่อยๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่นพวกงานโลโก้นะ ที่เขาจะใช้รูปทรงของวงกลมนะคะ ในการสื่อสารเป็นโลโก้ของร้านอาหารหรือคาเฟ่ที่เน้นความเป็นมิตรอย่างเงี้ยนะคะ หรือลวดลายของศิลปะนะคะ หรือแม้แต่โปสเตอร์งานอีเวนต์ต่างๆ ที่ใช้จุดเด่นตรงกลางนะคะ ดึงดูดสายตา แน่นอนว่าความรู้สึกที่ได้รับจากความสมดุลในรูปแบบของเรเดียลเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดความน่าสนใจนะ มีพลังนะคะ แล้วก็ดึงดูดสายตาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งเทคนิคสำคัญก็ให้เริ่มต้นจากจุดศูนย์กลางก่อนนะ อาจจะเป็นข้อความหรือโลโก้หรือภาพสำคัญก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มองค์ประกอบอื่นๆหมุนรอบจุดนั้นให้กระจายอย่างสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่าให้องค์ประกอบมันแน่นจนเกินไปนะ เพราะว่ามันจะทำให้อ่านหรือสื่อสารยากได้นะคะ หรืออย่าให้ว่างจนเกินไปมันก็จะขาดความสมดุลได้นะคะ และนี่ก็คือ 3 รูปแบบความสมดุลนะคะ ที่เราอาจจะได้พบเจอหรือใช้งานกันบ่อยๆนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใช้ความสมมาตรที่ดูมีระบบระเบียบน่าสนใจนะคะ หรือความอสมมาตรที่ดูน่าดึงดูด สร้างความทันสมัยนะคะ หรือแม้แต่รูปแบบ เรเดียล นะคะ ที่สะกดทุกสายตาน่าสนใจเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการผสมผสานองค์ประกอบทุกอย่างให้ลงตัวแล้วก็เหมาะสมกับเป้าหมายของงานเราด้วยนะคะ ซึ่งความสมดุลเนี่ยก็คือเครื่องมือที่จะช่วยเปลี่ยนงานธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยให้กลายเป็นผลงานที่ดึงดูดสายตาแล้วก็น่าตราตรึงใจได้มากเช่นเดียวกัน ลองนำเทคนิคทั้ง 3 รูปแบบเนี่ยนะคะไปปรับใช้กันดู แม้ว่ายุคนี้นะคะจะเป็นยุคที่ใช้ AI ในการออกแบบ เราก็สามารถที่จะนำพื้นฐานตรงเนี้ยไปใช้นะคะในการใส่พร้อมหรือสั่งการเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งกว่าเดิมได้นะคะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะ คุณน้ำอยากจะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ หรือสามารถที่จะสมัคร Membership เพื่อเลี้ยงชาไข่มุกเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคุณน้ำได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ 5Mins Design Inspiration by DesignMeee ค่ะ